สวัสดีครับพบกับผมนัท AMG Product Expert จาก TTC Motor เช่นเคยครับ วันนี้ผมมีรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่หาชมได้ยากมาก ๆ ในประเทศไทยนะครับ นอกจากจะแรแล้วเนี่ยยังแรงอีกด้วยครับ อยากไปชมกันแล้วใช่ไหมครับ ตามไปชมกันเลยครับ อีกหนึ่งคอลเลกชันสุด Exclusive จาก TTC Motor พัฒนาการ 45 ครับ ที่นักสะสมทุกท่านเนี่ยไม่ควรพลาดกับเจ้าของสมญานาม The G-Rex The King of the Road กับ Mercedes-AMG G63 ครับ Mercedes AMG G63 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 Bi-Turbo พิกัด 4 ลิตรนะครับซึ่งให้แรงม้าสูงถึง 585 แรงม้ากับแรงบิด 850 นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์เดินหน้าอัตโนมัติ 9 จังหวะ AMG Speed Shift TCT 9G นะครับที่สามารถพาคุณเนี่ยไปได้ทุกที่เลย จนได้รับสมญานามว่า The G-Rex The King of the Road ครับ ซึ่งเจ้าตัว G63 รุ่นนี้นะครับสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลาเพียง 4.5 วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมาก ๆ เลยสำหรับ SUV ไซส์นี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่เครื่องยนต์นะครับก็ยังมีความพิเศษ โดยความพิเศษของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเขาจะประกอบเครื่องยนต์แบบปรัชญา one man one engine ที่จะใช้วิศวกรจาก AMG นะครับประกอบเครื่องยนต์เครื่องนี้ด้วยมือเพียงคนคนเดียว พร้อมกับเซ็นลายเซ็นลงไปที่ฝาของเครื่องยนต์เลยครับเพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจที่เขาได้เป็นคนประกอบเครื่องยนต์เครื่องนี้ด้วยมือของเขานะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะครับมั่นใจได้เลยว่ารถยนต์ Mercedes AMG ของเราทุกคันนะครับประกอบด้วยความประณีตแน่นอนครับ G63 คันนี้นะครับเราได้สั่งออปชั่นพิเศษที่มีเพียง 2 คันในประเทศเท่านั้นเข้ามานะครับโดยเริ่มจากสีพิเศษ G Manufacture Sea Blue Metallic หรือว่าสีน้ำเงิน Metallic ซึ่งทำให้ G63 ดูสปอร์ตโดดเด่นเข้ามามากเลยครับ ชุดแต่งพิเศษแบบ Black Accent Package ที่เป็นชุดแต่งที่มีเพียง 2 คันเท่านั้นในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นชุดแต่ง two-tone ตัดสีดำไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาสีดำหูกระจก โคมไฟเลี้ยวโคมไฟหน้ากระจังหน้าตัวกันชนหน้า โป่งล้อด้านหน้าโป่งล้อด้านหลังกันชนหลังและฝาครอบยางอะไหล่ตัดขอบสีดำทำให้ G63 เนี่ยสะกดทุกสายตาบนท้องถนน นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมาพร้อมกับล้อ AMG ขนาด 21 นิ้วลาย 5 Twin Spoke สีดำด้าน และระบบเบรกแบบ AMG High Performance Braking System เสริมความโดดเด่นด้วยคาลิปเปอร์สีแดงจาก AMG ซึ่งตัดกับล้อสีดำได้อย่างลงตัวมากเลยครับ
มาดูที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ กับท่อไอเสียแบบ AMG Performance Exhaust System ที่สามารถปรับเสียงท่อให้คำรามได้อย่างเต็มที่ด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ
เราชมภายนอกกันอย่างจุใจแล้วเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าเจ้าตัว G63 เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนครับ ภายในของเจ้าตัว G63 เนี่ยจะหุ้มหนังแบบ Nappa Leather สีน้ำเงิน Two-Tone Yacht Blue Black จาก AMG นอกจากสวยงามแล้วยังเพิ่มเติมออปชันพิเศษเข้ามาด้วยกับระบบเบาะนวด Multi Contour Seat ที่เป็นเบาะนวดคู่หน้าทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารเนี่ยไม่เมื่อยล้าตลอดการเดินทางครับส่วนพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับเลือกใช้แบบ AMG Performance Sport Steering Wheels หุ้มด้วยหนัง Nappa สลับกับ Dinamica Microfiber ทำให้จับได้กระชับมือยิ่งขึ้นและผิวสัมผัสนุ่มมือ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่พวงมาลัยยังมีปุ่มปรับโหมดในการขับขี่และระบบต่างๆได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับช่วงล่างนะครับปรับเสียงท่อหรือว่า AMG Dynamic Select นอกจากนั้นยังติดตั้งระบบหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว ที่ให้การแสดงผลคมชัดแบบ HD พร้อมกับมาตรวัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลที่สามารถปรับธีมการแสดงผลได้ถึง 3 รูปแบบ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างอัจฉริยะด้วยระบบสมาร์ทโฟน Integrate ที่รองรับทั้งระบบ iOS และ Android เพิ่มความสวยงามด้วยสีภายในห้องโดยสารแบบ Premium Ambient Lighting ที่สามารถปรับสีได้ถึง 64 เฉดสี เครื่องเสียงแบบ Burmester Surround Sound System ที่ขับเสียงเพลงได้ออกมาอย่างไพเราะ
และความปลอดภัยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ความสวยงามดุดันของเจ้าตัว G63 รุ่นนี้ครับ ยังมีออปชันพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาอย่างระบบ Distronic ที่จะช่วยรักษาความเร็วและระยะห่างระหว่างคันหน้าได้อัตโนมัติ และระบบ Blind Spot Assist ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาทำให้คุณเปลี่ยนเลนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือ G63 Black Accent Package รุ่นพิเศษสีน้ำเงิน G manufaktur Sea Blue Metallic ราคาแนะนำอยู่ที่ 16 ล้าน3แสนเท่านั้นครับ EP หน้านะครับ เราก็ยังคงอยู่กับรถตัวแรงของเราอีกเช่นเคยกับเจ้าตัว Mercedes AMG นะครับ ถ้าท่านใดหลงไหลสนใจในความเป็น AMG ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ TTC Motor เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อ ๆ ไปด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนัท AMG Product Expert ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ